อ่า สวัสดีครับทุกคนนะ เอาครับ วันนี้ เปิด อีพิกกัน มีงบอยู่สองสามพัน สองร้อย เก้าสิบทอง <laughs> นานๆมาเปิดทีเนาะ เออ ตอนรับปีใหม่ จะได้เปล่า สองร้อยห้าสิบตัวพระเจ้าจอร์จพี่โคแม่งงกชิบหาย ดู อ้าว มาครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดเลยครับ <laughs> จะเกิดเอาเปิดฟรีก่อนฮะ โอ้โห เอาได้เลยเว้ย โอ้เปิดฟรีได้เลยว่ะ โอ้ยกาเลเบลมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห อุ้ยโอ้โหตัวที่อยากได้พอดีเลยเชฟเจงโก้ ตัวที่อยากได้พอดีเลยฮะ ยังไม่มีเลยฮะอังเดเชฟเจงโก้ใช่ไหมใช่ไหมผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามีใครมามั่ง ผมยังไม่ได้ดูเลย <laughs> มีใครมามั่งใน Epic ผมยังไม่ได้ดูเลย เอาอ่ะ อืม เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ็ดเคย เอ้ยโอ้โหมาแล้วครับ อุ้ย โอ้โหตกใจนึกว่าโซแคมเบล ถ้าเซลแคมเบลนี่ผมเหมาแน่นอนเลย ยอมเหมาแน่นอนถ้าโซแคมเบลมาเนี่ย หน้าเหมือนโคตรโซแคมเบลเลยแอนซินิโค ตัวที่อยากได้นะมีกาเลตเบล แล้วก็เลพาเลอร์นะฮะผมขอแค่นี้เอง แซโรเบโตผมมี ร่างเก่าแล้ว มี skill พิเศษอะไรบ้าง Outside curler pinpoint crossing two passing one touch pass ไม่มี skill พิเศษนะ แล้วเชฟเชนโก้อะ ไม่มี โอ้มี phenomenal finishing ฮะ skill พิเศษนะเชฟเชนโก้ กาเลตเบลอะ big curler หรือเปล่า อ๋อ phenomenal finishing ฮะอืมโอเคฮะ เลพาเลอร์แล้วตัวนี้ผมอยากได้นะฮะ ทำ full อาร์เซนอลอยู่นะฮะผมอะ เอาไซคัลเลอร์ pinpoint crossing ไม่มีฮะโอ้โหมี special double touch ด้วยนะฮะ เนี่ยนะผมอยากได้แค่นี้ มั่วฮะครับบอกขอบอกว่ามั่วนะฮะไม่มีสูตรแล้วผมอะ ไปเลยฮะ สามพันสองร้อยทองจะได้ไม่ได้ดูกันนะครับ เกลือไอ้เอ็ดแม่ โอ้โห เก้าร้อยทองไม่ได้เย็ดเป็ด เปิดปีได้ เปิดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่หน้าพารากอนนะฮะ คนโคตรเยอะเลย <laughs> เมื่อเย็นมาส่งงานพระเจ้าจอร์จ เข้าไปไม่ได้เลย รถเต็มไปหมดคนเต็มไปหมดเลยหน้ารถไฟฟ้าโอ้โหต้องหนีลงข้างล่าง ไปเลยฮะ จะได้ก็ได้ครับ โอ้โหตัวไฮไลท์ว่ะ เปลี่ยนสีไหมฮะ
ปั๊มน้ำมันแถวนี้มีไหมพี่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ
มี ตรงนู้นเลยแยกมหานครอันนั้นคือ
เลี้ยวขวาไปตรงอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ประมาณกี่โลได้พี่เพราะอันนี้ผมจะไปอ่าน่าจะที่จะปั่นอ้าวไม่ได้พี่
ขับรถไปเราเราไม่ถึงสิบนาทีเออแถวแถววัดไม่ถึงวัดบรรทัดทองหรอก
ปตท ปตท ปั๊ม
โอเค ไม่ได้ครับโอ้โห เลพาเลอร์จะได้ปะเนี่ย เป้าหมายมีแค่กาเลตเบลเลพาเลอร์ พี่โคก็ทำให้เยอะเกินสองร้อยห้าสิบตัวเออโหแม่งปีใหม่ที เออมึงจัดมาสักสองร้อยตัวนี่ก็ยังโอเคนะ โอ้โหนี่มึงยัดมาเซ็นสติงเลยหิวเงินแน่นอนเลยพี่โคเนี่ย เอ้ย อะไรใครวะ ใครวะเนี่ย เอาไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าค่าพลังเท่าไหร่ ใครวะผู้รักษาประตู โอแรมเดียว ใครวะ <laughs> มึงเป็นใคร สเปน ลมมิ่มแฟงด้วยโอ้โห เอาคอยดูกัน หนึ่งสองสามไป ไฮไลท์อีกแล้ว
เป็นยังไงอ่ะ
เย็ดเป็ดเอ้ย ขออีกสักตัวนึงก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้โหนิดเดียวเอง เลพาเลอร์กู เอ้ย โอเคครับเหลือห้าร้อยทองผมไว้สมทบทุนไว้เปิดข้างหน้านะ ผมว่าเดี๋ยวต้องมี ผมต้องเอาให้ได้ครับเลพาเลอร์กับกาเลตเบลนะต้องเอาให้ได้ฮะ ยังไงครับถูกใจกดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ น้องๆหลานๆวันนี้ลุงเรียกลุงแล้วกันอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังบ้าเกมอยู่ ลุง ลุงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเปิดใหม่โอเคนะ bye bye ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ด้วยนะทุกคนขอให้ทุกคนเปิดได้ epic ตามที่ใจต้องการนะไม่ไม่เหมาไม่เกลือนะทุกคนโอเค bye bye กดถูกใจให้ด้วยเด้อ กดติดตามให้ด้วยเด้อ bye bye ครับ